อย่างเงี้ยลื่น มีใครอยู่ไหม บอกว่า พอบอกว่าเลื่อนนี่เล่นมุกเลยนะลื่น เออ ต้นมะพร้าว
อยู่กับตากับยายครับ
อ้าว ตากับยายเหรอลูก ตาอายุเท่าไหร่แล้ว
ถามตา
67แล้วครับ
67แล้วยายล่ะ
ไล่กันครับ
อ๋อครับแล้วยังแข็งแรงอยู่ไหม
ยายเขานอนไม่ได้เดินไม่ได้แล้วครับ
เนาะป่วยติดเตียงแล้วครับ
ป่วยติดเตียงเหรอเป็นนานยัง
2 ปีได้ 2-3
3 ปีแล้วครับ
ครับพี่เอาแล้วทีนี้
ยาย เอาคานออกมาข้างนอกดีแล้ว
เอาคานเลยนะ <laughs> เอาแล้วทีนี้
ถัด
มา
เอาแล้วโยมมี
นี่ เข้ามาแจกของมาห้องนี้เร็ว
เอาแล้วโยมทีนี้เรามีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายที่เราจะได้จ่ายกันเดือนเดือนหนึ่ง
พอได้จ่ายอะครับ
ซื้อกับข้าวซื้อข้าวพวกนี้
ได้รับ
ซื้อข้าวกินครับผมไม่ได้มีอาชีพอะไรรับจ้างทั่วไปครับ
อ๋อรับจ้างทั่วไปนะ
สวัสดีครับ
แล้วหลานน่ะ
เรียนอยู่ครับยังเรียนอยู่
มานี่ลงมานี่น่ารักใช่เลย
โรงเรียนหลวง
นี่ค่อยค่อยรู้เรื่องนั่นเนี่ย ฮะ รู้เรื่องไหมชั้นไหนลูก
เปิดเทอมป.6 แล้วครับ
เปิดเทอมป.6 นี่แสดงว่าสวดมนต์เป็นเลยเด็กคนนี้ สวดอะไรเป็นได้บ้างบอกว่า
บทสวดมนต์ทั่วไปครับ
มีอะไรบ้าง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้ไหม อิติปิโส3ห้องได้ไหม
ไม่เคยได้
ไม่ได้อาราธนาศีลห้าได้ไหม
ก็จะได้เป็นบางข้อ
ไม่อาราธนาศีลไม่ยังพันเตได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ ศีลห้านี้ได้เป็นบางข้
ครับ
อยังมีข้อไหน1 ถึง 5ข้อแรก
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับ
ถ้าเป็นบาลีอ่ะ
เรียนไม่ได้
ปาณาติปาตาได้ไหม อทินนากาเมต้องให้ตาสอนแล้ว
<laughs>
ตาก็ไม่เป็นหนังสือ รับจ้างทั่วไป มีงานกับผมก็ไปทำ
โอ้
ไม่มีงานก็เผาถ่านขาย
แล้ว เดือนนี้ มีใครจ้างไปบ้างทำงานเดือนนี้เอาเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ย
เดือนพฤษภานี่ก็
กี่วันแล้ว
ตั้งแต่เขาจับกุ้งแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็หว่านปูนเนี่ยรับจ้าง ปล่อยกุ้งแล้วก็หมดงานนะครับ
อ๋อทำเป็นแค่
แค่ระยะ3 เดือนก็4 เดือนแล้วถึงจะมาทำกันใหม่
เวลาทำครั้งหนึ่งติดต่อกี่วัน
แค่2 วันหรือ3 วันแค่นั้น
ก็ แล้วทั้งบ้าน เรามีเงินฝากติดตัวบ้างไหมที่บ้านเนี่ย
พอมีแต่100 200เงี้ยพอมี รับจ้างเขามั่งยืม ในทุนเอามากินมั่ง
ยืมเขาเหรอ
เงี้ย
แล้ว
เบิกในทุนออกมา
อ๋อมีนายทุนด้วยสบายเลย
ในทุนบ่อกุ้งเนี่ย
อ๋อ
ตามบ้านเนี้ยที่ในทุนทั้งเก่าทั้งใหม่เขาเข้ามาเช่าทำเงี้ยแล้วมันเขามาหาทำไปแล้วก็มาเบิกกัน ไม่มีเขาก็บอก
อ๋อ
ว่าถ้าไม่มีกินก็ไปหาเขาได้
ก็ค่อยหักค่าแรงกันไป
แล้วก็พอมีงานแล้วเขามาจ้างให้ไปทำก็หักค่าแรงกันไป
อ๋อนี่ยาย โอ้
3 ปีเข้าปีที่ 4
โอ้
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
แล้วเราได้เบิกเงินไหมค่าคนพิการอะไรไหมได้มาอย่างเงี้ย
ได้ครับผมทำให้หมด
ได้
เป็นคนพิการด้วยคนชราด้วยนะก็อาศัยคนชราอยู่กัน
ครับ
แล้วเนี่ยทำไงถ้าโตขึ้นแล้วพ่อแม่เขาล่ะ
แม่ทำงานอยู่จังหวัดหนองคายเนี่ย
แล้วพ่อ
พ่อไม่มี
แมวกินไหม
แม่มาให้ยาตั้งแต่7 เดือนเนี่ย ผมเลี้ยงผมไว้
เด็กดีไหมลูก
ดีอยู่
ไม่ดื้อ
ไม่คือ
ไม่เที่ยว
ดีแล้วเอาขนมมาอร่อยๆมาเด็กดี เด็กดีเอาขนมแซนด์วิชก็ได้ขนมข้าวเหนียวไก่ด้วยเอาหยิบไปอย่างละอันเอาให้ยายด้วยลูกคนละไปถุงเอาไปให้ตาด้วย
ขอบคุณ
เอาไปเลยกินเยอะๆเอาไป
ค่ะแล้วนมด้วยเดี๋ยวมีนม
อ๋อนี่เป็นอัมพฤกษ์อยู่ มี100 200เอาไว้ให้จ่าย2,000ไปเอาข้าวสารมาสัก6 ลูกไปให้กินไปเยอะๆข้าวสาร6 ลูกนี้กินได้เป็นเดือนนะเนี่ย
ไปบ้านนะ
ไปเอาวางไว้นี่ก็ได้
ว่างก่อนก็ได้ลูกชาย
เอาไปกินเลย
ขอบคุณครับ
6 ลูกข้าวสารเดี๋ยวต้องกินด้วยนะแซนด์วิชนะ
ครับ
พอไหม
ครับ
เอามากี่อันแล้วเอาไปอีกเอาไปอีกเลยเอาไป
ไม่เป็นไรก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ไหนแค่ไหนพอลูก
พอแล้ว
1 2เดี๋ยวอร่อยแล้วจะเสียใจ ของอร่อยมาให้กินวันนี้ แต่ลงได้ไป2,000นะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
เด็กดีลูกเดี๋ยวให้เด็กสัก1,000เป็นทุนเอาไว้ไปโรงเรียนนะลูกนะ เด็กดีต้องทำไงถูกชะตา
ขอบคุณหลวงพ่อก่อน
โอ้ถูกชะตาเด็กดีไง เป็นไงนะเราบอกเขาเด็กดีจะต้องทำยังไงเป็นเด็กดี
ต้องทำความเคารพผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ
แล้วยังไงต่อ
ใครให้อะไรก็ต้องขอบคุณครับ
อ๋อ แล้วเด็กดีต้องขยันหรือเกียจคร้าน
ขยันครับ
อย่างเช่น
ตั้งใจเรียน
และอะไรอีกถ้าการงานล่ะ
การงานก็ต้องตั้งใจทำครับ
แล้วสมมติว่าผู้ใหญ่เดินถือของหนักมาแล้วเรานั่งอยู่ เราจะนั่งเฉยต่อหรือเราต้องลุกขึ้นไปแล้วไปช่วยยก
ลุกขึ้นไปช่วยเขายกครับ
แล้วถ้าเกิดเห็นคนแก่กำลังจะข้ามถนน เดินจะไม่ไหวและเราเป็นคนหนุ่มเห็นแล้วทำไงลูก
ช่วยพาเขาข้ามถนนแบบปลอดภัยครับ
โอ้โหสุดยอดไปแล้วลูก ชื่ออะไรลูก
ชื่อโจ๊กครับ
โจ๊กเหรอ
ชื่อจริงปิติวัฒน์ครับ
ปิยวัฒน์ครับชื่อจริง
เจียวัฒน์
โจ๊กใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่นะ ใส่หมูไหมลูก
ไม่ใส่ครับธรรมดาครับ
ธรรมดาโอเคโอเค เดี๋ยวยังไงก็ต้องใส่ถ้วยนะลูกนะ
ใช่ครับเดี๋ยวหกครับ
เดี๋ยวหกมาไปละไปละมีมุกมีมุก ลื่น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  ขึ้นทางนู้นกว่าตีลื่นขึ้น อย่าลืมนะลูกโจ๊กสุดท้ายต้องใส่ปากด้วยนะลูกนะ ใส่ปากแล้วจะอร่อย